สวัสดีค่ะท่านผู้ชมชาว YouTube และท่านสมาชิกทุกๆท่านนะคะ ที่ติดตามมาอยู่ 799 ทำนายทายทักนะคะ วันนี้เราจะมาทำนายดวงชะตาคาดการณ์ปี 2569 นะคะ 12 นักษัตร นะคะ มาดูซิว่าดวงสถานการณ์คาดการณ์ในปีหน้าเนี่ย นะจะเป็นอย่างไรของนักษัตรปีมะเส็ง ปีมะเส็งหรือปีงูเล็กนะคะ จะเป็น มนุษย์ผู้ชายนะคะ จะเป็นธาตุไฟ นะคะ ชาวมะเส็งมาดูซิว่าสถานการณ์ในปีหน้าเนี่ยจะเป็นอย่างไร เป็นการทำนายโดยภาพรวมนะคะ เดี๋ยวเราจะมีการทำนายเป็นรายเดือนให้อยู่นะคะ เพราะฉะนั้นดูเป็นแนวทางนะคะ ตั้งรับกับปัญหาปรับเปลี่ยนพฤติกรรม ถ้าเรารู้ว่าเรื่องราวเป็นอย่างนี้อย่างนี้เราก็ไปปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเราสถานการณ์ต่างๆ มันอาจจะดีขึ้นนะ จากการที่อาจจะเจอเรื่องที่ไม่ดีอาจจะดีขึ้นหรือเบาๆลงนะคะ เรามาดูซิว่าชาวมะเส็งเนี่ยเป็นอย่างไร นะคะ ชาวมะเส็งนะ จริงๆแล้วเป็นคนที่มี เฉลียวฉลาดมากนะ สติปัญญาดี นะ เก่ง ถ้าอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ดีก็จะดี แต่ถ้าอยู่ในสิ่งที่แวดล้อมไม่ดีก็จะพาไปตามสภาพแวดล้อมนะ แต่อยู่ที่ไหนก็ตามเขาจะเป็นคนที่มีสติปัญญาดี มีไหวพริบดีเก่ง นะคะ ในปีหน้านี้เจ้าชะตาก็ต้องระมัดระวังนะ คุณอาจจะถูกเอาเปรียบ หรือคุณจะต้องไปรับผิดชอบในสิ่งที่คุณไม่ได้ทำ เพราะอะไร เพราะความใจดีของคุณ ชาวมาเสงจริงๆแล้วเหมือนกับเป็นคนใจร้อนนะ เป็นธาตุไฟอะ แต่ไอความใจดีก็มีอยู่ในตัวนะ ชอบช่วยเหลือโดยเฉพาะเรื่องเงินเงินทองทอง นะ ใจดีใจกว้าง นะคะ มันเป็นอย่างนั้น นะ หรือบางท่านนะ ลืมไปแก้บนเนี่ย ทำอะไรรู้สึกมันติดขัดไปหมด คุณนึกให้ดีๆ คุณไปบนไว้ที่ไหนอะคุณไปแก้บน นะคะ นะคะ สถานการณ์ของชาวมะเส็งจริงๆแล้วนะ มันอาจจะมีปัญหาในลักษณะของดูๆแล้วนะ ในปีหน้าเนี่ยจะเน้นเรื่องสุขภาพนะ ชาวมะเส็งเนี่ย สุขภาพ นะ เรื่องงานก็ถือว่า ถ้าธุรกิจส่วนตัวก็โอเค ถือว่าไปได้ดี นะ หรือทำงาน ประจำก็ตาม หรือคุณมีเจ้านายลูกน้อง คุณก็ต้องระมัดระวังลักษณะของทัศนคติไม่ตรงกัน เวลาพูดกันรู้สึกว่ามันคนหนึ่งพูดซ้าย คนหนึ่งพูดขวานี่ก็ต้องจูนกันให้ได้ในปีหน้า นะคะ แล้วก็เป็นในลักษณะของคือไม่ไว้ใจใครนะ คุณอย่าไว้ใจใครนะ ปีหน้าเนี่ยชาวมะเส็ง จริงๆคุณเป็นคนที่แบบใจดีอย่างที่ว่าน่ะ แต่ปีหน้าเนี่ยคุณจะระแวงไปหมดเลย รู้สึกคุณ ทำอะไรคุณต้องระมัดระวังตัวเองเพราะว่า คุณอาจจะโดนในลักษณะของการ ไปเกี่ยวข้องกับเรื่องราวไม่ดีนะคุณต้องระมัดระวังตัวเองนะปีหน้าที่ชาวมะเส็งเป็นไปได้นะมันเป็นความเชื่อนะคุณทานศีลภาวนานะ แผ่เมตตาอุทิศส่วนกุศลไปบางคนที่ทำแล้วก็ อาจจะเบาๆลงคนที่ทำเป็นกิจวัตรอยู่แล้วก็เป็นสิ่งที่ดี นะอาจจะไม่เกิดหรือเกิดน้อยมากนะคะ โดยเฉพาะคุณจะมีปัญหากับบริวารลูกน้องหรือเจ้านายก็ได้ นะความใจร้อนเนี่ยมันจะเข้ามานะคะของบริวารเนี่ยคนอีกระดับหนึ่งหรือคนอีกวัยหนึ่งก็คือลูกหลานเนี่ยนำเรื่องเดือดร้อนมาให้หรือบริวารนำ เรื่องเดือดร้อนมาให้กับท่านก็ได้นะคะ ที่อยู่อาศัยแหล่งทำมาหากินเนี่ยถือว่าดีหรือบ้านที่อยู่อาศัยเนี่ยก็รู้สึกสงบสงบอยู่ สำหรับแหล่งทำมาหากินเนี่ยก็ไหว้เจ้าที่หน่อยนะคะบางท่านอาจจะซบเซาอยู่บ้างแต่ไหว้เจ้าที่ทุกอย่างมันก็จะดีขึ้นนะคะ นะ คุณจะมีเรื่องราวที่ดีในปีหน้าในลักษณะคือคุณจะคือเป็นคนที่แบบกล้าได้กล้าเสียกล้าทำอ่ะกล้าตัดสินใจนะคุณจะมีเรื่องราวดีๆเป็นอะไรที่แบบ เป็นยิ่งใหญ่สำหรับคุณน่ะในเรื่องของหน้าที่การงานหรือการเงินน่ะ เป็นอย่างนั้น นะคะ ในช่วงครึ่งปีแรกเนี่ยคุณจะเจอมรสุมเลย นะกับปัญหาสุขภาพก็ได้หรือปัญหาแบบ กับลูกน้องหรือบริวาร นะแต่ที่เน้นๆนะก็คือเรื่องสุขภาพนะต้องดูแลตัวเองดีๆนะ แล้วก็ระมัดระวังต้องมีสตินะมากๆในปีหน้านี่การตัดสินใจอะไรต่างๆในปีหน้าเนี่ย คุณต้องรอบคอบคุณต้องมีสติให้มากขึ้นอย่าเพิ่งด่วนตัดสินใจคุณยิ่งเป็นคนที่ตัดสินใจรวดเร็วอ่ะ คือเป็นคนที่แบบแอคทีฟตัดสินใจปุ๊บปุ๊บปุ๊บอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นคุณต้องนับหนึ่งก่อนหรือว่ามีสติก่อน ค่อยๆคิดก่อนแล้วค่อยตัดสินใจ นะถึงแม้ว่าปีหน้าจะมีเรื่องราวดีๆในลักษณะของ คือการวางแผนต่างๆเนี่ย การวางแผนงานต่างๆเนี่ย นะ มีเรื่องราวใหม่ๆเข้ามาให้คุณต้องคิดคุณเป็นคนที่มองการไกล เงินจะเข้ามานะปีหน้ารู้สึกว่าการเงินของคุณเนี่ยจะดีมากคุณจะมีโชคด้วย ถึงแม้มันจะเป็น เขาเรียกว่าลุ่มๆดอนๆอยู่บ้าง นะในครึ่งปีแรกคุณจะแก้ไขปัญหาการเงินได้สำเร็จนะคะโชคลาภแล้วแต่บุญวาสนาของคนนะ แล้วแต่บุญของคนด้วยไม่ใช่ว่าการมีโชคนี่จะมีหมดทุกคนนะ นะคะในครึ่งปีแรกอาจจะ ไม่เท่าไหร่อาจจะลุ่มๆดอนๆอยู่บ้างกับปัญหาต่างๆที่มันเข้ามา แต่คุณก็อดทนฝ่าฟันมันไปได้เพราะ ความมีสติเขาเรียกปฏิภาณไหวพริบความเฉลียวฉลาดของคุณแก้ไขปัญหาได้ นะคะ แล้วก็ปัญหากับบริวารเนี่ยระมัดระวัง หรือบางอย่างไปเกี่ยวข้องกับสิ่งไม่ดีนะ ชาวมะเส็งปีหน้าต้องระมัดระวังนะคะ ต้องดูให้ดีๆก่อนที่คุณจะก้าวเข้าไปทำอะไรเนี่ยนะ จริงๆก็ มันพลาดได้นะเก่งแค่ไหนมันก็พลาดได้นะเพราะต้อง คือค่อยๆเป็นค่อยไปปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่ดวงอุปถัมภ์ของชาวมะเส็งก็ดีอยู่นะปีหน้าเนี่ยเพราะเป็นดวงที่แบบว่า มีผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนนะ ให้ความรักความเมตตาอยู่นะคะ ในครึ่งปีหลังก็ดีนะดีมากยิ่งครึ่งปีหลังยิ่งมีโชคเลย โชคเข้ามานะแล้วก็จะมีชื่อเสียงเป็นที่รู้จัก เรื่องเงินเงินทองทองก็จะดีขึ้นจะเริ่มต้นที่ดีอะไรมากเลยในครึ่งปีหลังเนี่ย สำหรับคนที่เริ่มต้นใหม่นะ คนหางานถึงแม้ว่าจะเป็นงานที่ไม่ถนัดคุณก็ได้นะมันจะเป็นงานในลักษณะที่อาจจะเป็นงานที่คุณไม่ถนัดก็ได้หรือการลงทุนกิจการต่างๆเนี่ย กับการที่ไปทำงานประจำเนี่ยคุณลงทุนกิจการส่วนตัวจะดีที่สุดในช่วงปีหน้าเนี่ยนะมะเส็งที่เริ่มต้นนะ แล้วคุณจะเป็นที่รู้จัก คนมากขึ้นนะกิจการการงานก็ถือว่าโอเคไปได้ดี นะคะ แต่สิ่งสำคัญก็คือเนี่ยแหละความใจร้อนของชาวมะเส็งระมัดระวังการขัดแย้งอย่างหนักด้วยมันเป็นยังไงชาวมะเส็งรู้สึกมีปัญหาตั้งแต่ต้นปีมา 1. สุขภาพ ถ้าใครคิดว่าไม่มั่นใจว่าตัวเองเกิดมะเส็งหรือมะเมียกันแน่ก้ำกึ่งอยู่ระหว่าง เขาเรียกว่านับเดือนไทยกับนับเดือนสากล นะถ้าคุณไม่ชอบการทำนายแบบ นับไทยอ่ะ นะ คุณก็ยึดสากลหรือไปดู12ราศีก็ได้นะก็ไปดูยึด12ราศี นะคะ อย่างมันก้ำกึ่งกันระหว่างปีมะเส็งกับปีมะเมียบางท่านเนี่ยมันเป็นอย่างนั้น นะคะถ้านับสากลคุณอาจจะเป็นปีมะเส็ง ถ้านับสากลคุณอาจจะเป็นปีมะเมีย ในบางท่านนะหรือเป็นปี ต้นปีน่ะมันจะก้ำกึ่งกันน่ะ สากลจะเป็นปีมะเส็ง แต่ถ้าเป็นนับไทยจะเป็นปีมะเมียประมาณนั้นนะ ในกรณีที่บางท่านก้ำกึ่งกันระหว่างมะเส็งเนี่ยนะคะเฉพาะมะเส็งนะที่พูดเนี่ย นะคะ หรือไปดู12ราศีก็จะดูให้อยู่ดูในช่วงของเดือนเกิดก็ได้นะถ้าคุณไม่ชอบว่ามันไม่ค่อย work เท่าไหร่ดูชะตาของมะเส็งเนี่ยคุณก็ไปดูแบบ12ราศีอะไรดีคุณก็ยึดเอาแต่มันก็ฝืนโชคชะตาฟ้าลิขิตไม่ได้การทำนายเนี่ยมันอาจจะอยู่ที่บุญกรรมของแต่ละคนด้วยนะคะ ดูเป็นแนวทางเพราะมันเป็นการทำนายโดยภาพรวมสิ่งที่ดีที่สุดก็คือทานศีลภาวนานะแผ่เมตตาอุทิศส่วนกุศลไปอาจจะเป็นในเรื่องของสุขภาพมากกว่านะปีหน้านะดูแลตัวเองดีๆอาจจะเป็นเกี่ยวกับอวัยวะส่วนล่าง นะคะหรือเป็นในลักษณะของ ถึงขั้นลงหมอนนอนเสื่อนะ หรือเจ็บเนื้อเจ็บตัวเล็กๆน้อยๆเนี่ยนะหรืออวัยวะสืบพันธุ์ช่วงเนี่ยคุณระมัดระวังให้ดีๆในปีหน้า นะคะ หรือความเครียดก็ได้นะส่วนความรักถือว่าผ่อนคลายดีอยู่ นะคนรักก็เป็นอะไรที่แบบดีอยู่ถึงแม้ว่าบางท่านอาจจะมีปัญหาในลักษณะของความรักถึงขั้นเป็นเรื่องราวกันเนี่ยแต่เราไม่ได้เน้นความรักให้เราเน้นทั่วไป นะคะเพราะฉะนั้นต้องควบคุมสตินะในปีหน้านะชาวมะเส็งเนี่ย นะดูแลสุขภาพให้ดีๆ นะคะ พักผ่อนให้เพียงพอนะ แต่มันจะโดดเด่นในลักษณะของ เงินด้วยนะเข้ามางานการลงทุน ผ่อนคลายอยู่เนี่ยมันจะมีปัญหาเฉพาะสุขภาพในปีหน้าในชาวมะเส็ง นะคะ แล้วก็ปัญหาบริวาร ปัญหาบริวารถึงแม้ว่าหน้าที่การงานของคุณจะไม่ค่อยถนัดแต่คุณก็ทำไปได้ดี ปรับตัวเข้ากับมันให้ได้งานก็ยิ่งหายาก ถ้าได้งานทำก็ทำไปก่อนนะปีหน้าเนี่ยแต่ที่แน่ๆในเรื่องของเงินเนี่ยมาละพระแม่นางกวัก มีโชคแบบฟุกๆด้วยอันนี้อยู่ที่บุญคนน่าจะเป็นช่วงครึ่งปีหลัง นะหรือบางคนอาจจะเป็นปีนี้ก็ได้นะ ปีหน้าเนี่ยไอ้ครึ่งปีแรกอาจจะเป็นเรื่องราวของการแก้ไขปัญหาการเงินได้สำเร็จ นะคะแล้วก็เงินที่ได้จากมาจากกิจการหรือธุรกิจกิจการการงาน หรือโชคจาก หน้าที่การงานแต่โชคฟุกๆนี่ก็มีนะ นะ ควบคุมอารมณ์ด้วยส่วนหนึ่งแล้วก็ปัญหาที่จะต้อง ไปรับผิดชอบในที่ตัวเองไม่ได้ทำเนี่ยระมัดระวังครอบคอบให้มากๆนะตกเป็นแพะรับบาปในเรื่องที่ตัวเองไม่ได้ทำนะก็ต้องดูดีๆรอบคอบอย่าไว้ใจใครชาวมะเส็งเป็นคนใจดีนะใจกว้างโดยเฉพาะเรื่องเงินเงินทองทองทอง นะคะ ก็ต้องรอบคอบให้มากๆปีหน้าเนี่ยและสำคัญเรื่องสุขภาพด้วยนะคะ สุขภาพเนี่ยมันมาบรรจบกันเลยเนี่ยจึงมั่นใจไงว่าคุณจะมีปัญหาสุขภาพในปีหน้าเนี่ย นะคะชาวมะเส็งเนี่ยก็ระมัดระวังตัวเอง ดูแลสุขภาพพักผ่อนให้เพียงพอ บางท่านมีเกณฑ์ที่จะ ถือศีลออกบวชตั้งแต่ต้นปีไปหนึ่งก็มีนะคะเพื่อรักษาตัวเองก็มีนะคะ เป็นอย่างนั้น ก็คงจะประมาณนี้นะคะสำหรับชาวมะเส็ง นะก็คือ1คุณอย่าไว้ใจอะไรง่ายๆ2ต้องรอบคอบ นะก่อนที่จะทำอะไรก่อนที่จะเซ็นเอกสารตอนที่จะไปห้ามค้ำประกันห้ามอะไรใครเพราะคุณจะต้องมารับผิดชอบในสิ่งที่คุณไม่ได้ทำนะปีหน้าเนี่ย นะรวมทั้งบทบริวารลูกหลานเนี่ย แม้ว่างานจะไม่ถนัดนะหรือมีข้อโต้แย้งกับลูกน้องหรือเจ้านายก็ตาม คุณต้องมีสติใจเย็นๆนะคะ อย่างไรก็ตามคุณจะมีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักเพราะว่าคุณเป็นคนที่มีเขาเรียกว่าไงอ่ะ ทำงานเก่งอ่ะ มีชื่อเสียงกว้างเขาเรียกว่าเป็นที่รู้จัก กว้างขึ้นประมาณนั้นนะคะ แต่สิ่งที่กล่าวมาแล้วนี่ก็ต้องระมัดระวังและอีกอย่างหนึ่งถ้าใครบนไว้ก็อย่าลืมไปแก้บนนะคะอย่าลืมไปแก้บน นะสำหรับคนที่ชอบบนใครที่ไม่ได้ทำก็ผ่านไปนะไม่ต้องมาเอาไปเก็บไปคิดถ้าคุณไม่ได้บนบางคนบนไปเยอะมากจนจำไม่ได้เนี่ย คุณก็ต้องบนรวมๆไปดูนะคะ ไปแก้บนซะนะคะแล้วก็ดูแลตัวเองนะคะ เรื่องสุขภาพปีหน้าเนี่ย นะคะ อย่างไรก็ตามเป็นการทำนายโดยภาพรวมนะคะอาจจะไม่ พฤติกรรมเปลี่ยนสถานการณ์อาจจะเปลี่ยนไปนะเพราะว่าเดี๋ยวจะมีการดูแบบเป็นรายเดือนให้กับท่านอีกครั้งหนึ่งนะคะ โอเคนะคะก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะคะสวัสดีค่ะ